หนูอยากกินพี่ไงคะ
พี่โอ๊ต
ใครอะ
เฮ้ยเหวิน ไม่ได้เจอตั้งหลายปี สบายดีนะ แล้วนี่ยังทำงานอยู่บริษัท PNK อยู่ปะ
สบายดีพี่ ก็ตั้งแต่พี่ลาออกไป ผมก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแทนพี่เลยอะ
ยินดีด้วย เหวินทำงานเก่งอยู่แล้ว เหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการแล้วล่ะ
ว่าแต่พี่เถอะ ลาออกจากผู้จัดการ แล้วมาเป็นคนตอกต่ออยู่อย่างนี้เนี่ยนะ <laughs> เออพี่โอ๊ต นี่หนูนาแฟนผม หนูนา นี่พี่โอ๊ต อดีตผู้จัดการ แต่ดูสภาพตอนนี้สิ โคตรกระจอกเลยว่ะ <laughs>
ถ้าพี่หวนไม่บอกว่าพี่โอ๊ตเป็นอดีตผู้จัดการแล้วเนี่ย หนูแทบไม่อยากเชื่อสายตาเลย เพราะดูจากสภาพการแต่งตัวแล้วเนี่ย นึกว่า เป็นแค่คนขับวินมอเตอร์ไซค์ หรือเป็นแค่คนขับรถส่งของ
แล้วมาทำอะไรกันแถวนี้ล่ะ
พอดีวันนี้มันหยุดอะพี่ ผมเลยพาแฟนมานั่งรถเล่น มาช้อปปิ้ง มาหาอะไรอร่อยๆกินกัน ตามภาษาคนมีเงินเยอะ ก็แบบว่าเงินมันเหลือพี่ <laughs>
ชีวิตแกนี่ดูดีจังเลยเนาะ มีแฟนก็ได้แฟนสวย แถมมีรถหรูขับอีกต่างหาก
ใช่พี่ ผมมีแฟน ก็มีแฟนสวย หน้าที่การงานก็ดี ไม่เหมือนพี่หรอก พี่นี่โง่จริงๆเลย ลาออกจากผู้จัดการมาเป็นคนกระจอกต๊อกต่อยอยู่อย่างเงี้ย <laughs> เออ พี่โอ๊ตมาก็ดีแล้ว ช่วยถ่ายรูปให้ผมกับแฟนหน่อยสิ
ได้สิ
รู้จักไหมรถเบนซ์อะ ถ่ายให้ติดรถเบนซ์ด้วยนะ
พร้อมนะ ชิดๆกันหน่อยนะ1 2 3หอมแก้มกันหน่อย1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3
ไหนดูหน่อยสิ สวยอ่ะ รูปนี้สวย
เออพี่โอ๊ต พี่ก็อายุขนาดนี้แล้วอ่ะ ยังไม่มีแฟนอีกเหรอ ผมว่า พี่น่าจะหาคนดูแลได้แล้วนะพี่
พี่เหวินพี่ก็ถามได้เนาะ สภาพแบบเนี้ยผู้หญิงที่ไหนเขาจะเอาล่ะ อีฉันไม่เอาด้วยหรอก
เออจริงสิ แต่งตัวก็กระจอก รถก็ไม่มีขับ แถมยังมาเดินตอกต่ออยู่แถวนี้อีก ผู้หญิงที่ไหนเขาจะมาทนลำบากด้วยล่ะ
พี่โอ๊ตคะ ขอโทษนะคะที่เพิ่งมาช้า
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีพี่กะว่าจะมาเอาของแล้วก็เข้าไปรอเพื่อนข้างในนะ
แล้ว สองคนนี้เขาเป็นใครเหรอคะพี่โอ๊ต
อ๋อนี่เหวิน เป็นเพื่อนรุ่นน้องที่บริษัทเก่าพี่นะ
โลกกลมจังเราเจอกันอีกแล้วนะคะ
คนสวยจ้า จะไปไหนเหรอครับ ให้พี่ไปส่งไหม โอ้ย อะไรวะ มีผัวซะละ
พี่หวานพอไม่ได้เลยนะเนี่ยฮะ
พี่โอ๊ตคะเรารีบกลับบริษัทกันเถอะค่ะคุณนาโทรมาบอกว่ามีเอกสารสำคัญที่พี่ต้องเซ็น อ๋อแต่ลืมไปพี่ต้องกลับบ้านอาบน้ำแต่งตัวก่อนดูสิฟิตเนสมา เหงื่อเต็มเลย
ได้ค่ะ เออเหวิน งั้น เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ
รถเบนซ์
ตกใจแล้วกันเหรอ ไม่เคยเห็นรถเบนซ์เหรอ เหวิน ไอ้รูปที่พี่ถ่ายให้แกเมื่อกี้ ติดรถพี่ติดทะเบียนรถพี่ชัดเจนเลย แกช่วยลบออกด้วยนะ ถ้าแกโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย พี่ฟ้องแกได้นะ
ครับพี่เดี๋ยวผมลบให้ตอนนี้เลยพี่
เหวิน พี่จะบอกให้นะ ค่าความเป็นคน เขาไม่ได้วัดกันที่เสื้อผ้าที่สวมใส่ ไม่ได้วัดกันที่ฐานะหรือเงินทอง แต่เขาวัดกันที่จิตใจว่ะ เดี๋ยวพอดีบ่ายวันเนี้ย พี่มีคุยโปรเจกต์กับคุณใหญ่ ประธานบริษัท PNK เดี๋ยวยังไงพี่จะ
พี่โอ๊ตครับ พี่โอ๊ตผมขอโทษ ผมผิดไปแล้วครับพี่ ผมมันตาต่ำเอง พี่อย่าถือโทษกับผมเลยนะครับพี่ ขอร้องครับพี่
เหวิน จำไว้นะเว้ย แกอย่าเที่ยวไปดูถูกใครเขาอีก ไม่ว่าเขาจะแต่งตัวแบบไหนฐานะยังไง เขาก็คนเหมือนแกนั่นแหละ ไม่ว่าแกจะอยู่สูงแค่ไหน แกก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกใครเขาทั้งนั้น จำไว้